วันนี้ ตีออกภาคสนาม มาหาปลา ดูดิป๊าป๊าทำไงดู เอาโน่นโน่นเตรียมเบ็ด นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆ สวย สวยมาก ก็จะมีซุ้มให้นั่ง ตรงนี้ เป็นศาลา นี่ป๊าป๊าใส่ใส่เหยื่อเหรอ เหยื่อนี่เป็นเป็นอะไรอะป๊าเหยื่อมัน
ขนมปัง
ขนมปัง เกล็ดขนมปัง
ยี่ห้ออะไรไม่รู้
อืม ไม่ต้องใส่หรอก ไม่ต้องบอก อืม
ยี่ห้อลุงนึก
อาหารปลา
เนยสด
สุดๆ ใส่แล้วก็ปั้น แล้วเวลาโดนน้ำมันไม่นี่เหรอปะ
อืม
อืม มา
นู่นดึงแล้ว มันก็ดึงแล้วนู่น ดึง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 
เตรียมเบ็ด เตรียมเบ็ดลง ดู วันนี้จะได้กี่ตัว ไปดู นู่นนู่นนู่นเขาได้แล้วเขาดึงไปนะ อืมอืม
หน้ารอบก่อน จับจับเอ็นไว้ก่อน จับเอ็นไว้ เดี๋ยวเปิดดีๆก่อนลูก
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
อ่ะ
เนี่ยระวังนะ
อ้าวหนึ่งสองอึ๊บ โอ้ ไปไกลเลย อ่ะ
มานี่ นี่ นี่ โอ้ยกคันเด็กขึ้น
เออ หนูมานั่งตรงนี้ เออ หนูก็นั่งรอของหนู อย่า อย่ากระตุกบ่อยลูก
ไม่มีที่นั่นเนาะ
ชอบ ยกคันเบ็ดขึ้นดีๆลูก เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง
มันติดแล้วอ่ะ
ยัง
ติดอะไร
เนี่ย
เออปล่อย
ปล่อย เดี๋ยวมันติดมันจะกระตุกกระตุกหรอก
หาไม้มานั่งมาตั้งไว้นะเห็นไหม
ให้มันกินแน่นๆก่อน
เวลากินปลามันจะรู้ไง
เรารอดูกันนะคะ ว่า จะได้กี่ตัววันนี้ ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนรอ อันนี้เป็นบึง บึงชื่อบึงมารวย อืม ลูกชายเขาอยากมาหาประสบการณ์ โอเค